สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็มีงานมาใหม่ค่ะ เป็นงานสามตะกอ ขนาดผ้านั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะแปดชิ้นแปดลายนะคะ วันนี้มาใหม่อาบน้ำยาพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สีสวยสดมากๆค่ะ ขนาดมาตรฐานนะคะหนึ่งคูณสองเมตร งานสามตะกอนั้นก็จะเป็นพื้นเรียบนะคะ จะไม่มีการยกดอกใดๆทั้งสิ้นก็จะมีการมัดลายแบบนี้นะคะ ราคานั้นก็ไม่ค่อยแพงนะคะ สามารถเอาไปนุ่งสดก็ได้เช่นกันนะคะ นี้ก็มีงานมาใหม่ทั้งหมด แปด ชิ้น แปด ลายนะคะ อาบน้ำยา พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สวยมากอ่าสายก็จะชอบงานที่มีสีสันที่สดใสลายคมชัดแบบนี้นะคะ ใส่แล้วจะโดดเด่นมากๆค่ะ ชิ้นนี้ที่สายเห็นรู้สึกถูกใจมากค่ะ เชิงล่างนั้นสวยงามมากๆ แล้วก็เป็นสีที่สดใสหาเสื้อใส่นั้นได้ง่ายนุ่งสดก็สวยนะคะในปัจจุบันก็ไม่จำเป็นต้องไปเย็บถุง เราสามารถเอามาพันร่าง ก็ทำให้สวยได้ด้วยนะคะ และก็ยังเป็นผ้าพันคอได้ ผ้าห่มก็ยังได้ เช่นกันนะคะ วันนี้มีแต่สีสันที่สดใสนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทอาบน้ำยาพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เป็นงานที่สวยแล้วก็ได้มาตรฐานทุกชิ้นงานนะคะ ทักทายสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ มีอะไรก็พูดคุยกันได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร คนที่รักผ้าใหม่ก็ย่อมพูดคุยกัน เป็นเรื่องธรรมดานะคะ สายก็ชอบนะคะสำหรับผ้าใหม่ก็พยายามหาผ้าใหม่มาให้ เอฟ ซี นั้นได้เลือกให้ถูกใจนะคะ เพราะว่าพยายามหางานหลายๆร้านที่มีคุณภาพนะคะ